เธอ ขอสีแดง60 บาท
ไม่ต้องบอกเขาดูอยู่
เอาโอเค ไปหากันค่ะสีแดง เธอครบหรือยังอ่ะ
ครบแล้ว
โอเค เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันค่ะ ชิ้นแรกนะคะเป็นเค้กสตรอเบอรี่สีแดงจ้า เขาอยากกินมากเลยเตง
เอาเธออยากกินแล้ว อันนี้คลิปเขา
กินด้วย
สงสาร
ชิ้นที่สองนมเปรี้ยว
ชิ้นที่สามอีโออิชิ อีโออิชิเฉย <laughs>
อยากให้กินสีอะไรอีกงบเท่าไหร่
อยากให้กินสีอะไรอีก
คอมเมนต์มาอ้าวไม่พูดอ่ะ
เอ้า